ที่เด็ดๆของเราเลยค่ะที่ต้องมาก็คือเรามีไอศครีมรสชาติแปลกใหม่ค่ะรับรองว่าไม่เคยทานที่ไหนมาก่อนในโลกนี้เลยนำสูตรที่เราสอนในงานนะคะนำไปประยุกต์ต่อยอดเป็นอีกหลายๆสูตร สามารถนำไปเปิดเป็นธุรกิจแบบจริงจังได้เลยค่ะ ต้นทุนไม่ได้สูงคำนึงถึงเรื่องของการที่ลูกค้านำไปขายต่อ เรามีโปรโมชั่นมากมายเลยค่ะ เครื่องทำไอศครีมลดราคาสูงสุดถึง 70% คอร์สเรียนไอศครีมที่มีโปรโมชั่น 1 แถม 1 มีบูธสำหรับให้คำปรึกษาฟรี สวัสดีค่ะ ชื่อนิมนิชากนาเลขานะคะ เราจะทำธุรกิจเกี่ยวกับไอศครีมทุกวงจร รวมทั้งมีในส่วนของเครื่องทำไอศครีมนะคะ คอร์สเรียน วัตถุดิบนะคะ วัตถุดิบเราเนี่ยมีนำเข้าจากหลาย ๆ ประเทศนะคะ เพื่อตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าที่ต้องการทำไอศครีมให้มีคุณภาพ เรามีไอศครีมรสชาติแปลกใหม่ค่ะ รสพิซซ่า รสแกงเขียวหวาน หรืออาจจะเป็นรสพวกผักชนิดต่างๆ รวมทั้งแนววีแกนรักษาสุขภาพค่ะ ก็มีเวิร์กช็อปไอศครีมแนวผักค่ะ แปลกไม่เหมือนใคร ถ้าเกิดใครนะคะ ไม่อยากพลาดโปรโมชั่นเด็ดๆเวิร์กช็อปดีๆ ที่สามารถต่อยอดได้นะคะ มาพบกันในงาน ASEAN Cafe Show ค่ะ